สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรให้ดูนะฮะ เห็นหลอดไฟตัวนี้ไหมตัวเจ้าตัวนี้เนี่ยจอหลอด LED ตัวนี้นะ มันไม่มีแบตอยู่ในตัวเลยนะครับตอนนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเราจะต่อแบตคือเราต้องใช้ขั้วลบนี้ต่อที่สายสีดำตรงนี้นะฮะ แต่ขั้วลบนี่ต่อไว้แล้ว แต่ขั้วบวกนี่ไม่ได้ต่อนะฮะดูนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังว่ามันไม่ได้ซ่อนแบตอะไรอยู่เลยนะฮะ เพราะผมจะให้ดูว่ามันพิเศษยังไง ข้างหลังไม่ได้ซ่อนแบตอยู่เลยนะฮะทั้งที่ไม่มีแบตนะฮะขั้วบวกก็ไม่ได้ต่อนะฮะดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู เห็นนี่ไหมฮะ เห็นหลอดไฟไหมฮะมันดับอยู่ใช่ไหมฮะตรงนี้ ขั้วบวกก็อยู่ตรงนี้ขั้วลบต่อไปแล้วแต่ว่าขั้วบวกไม่ได้ต่อปกติมันจะไม่ติดอยู่แล้วถ้าไม่ต่อขั้วบวกถูกไหมฮะ ดูนี่ฮะเดี๋ยวผมจะใช้มือของผมเนี่ยเป็นมือของผม มือของผมจะสัมผัสที่ขั้วบวก เป็นไงฮะ ผมไม่ได้ต่อขั้วมันเข้าไปด้วยกันเลยนะผมใช้ไฟฟ้าสถิตในตัวผมเนี่ยแหละครับ ตัวคนจะมีไฟฟ้าสถิตของทุกคนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอยู่ที่ใครจะมีมากน้อยแค่ไหนนะ มันก็น่ามหัศจรรย์ดีนะที่ผมสามารถทำให้มันติดขึ้นมาได้ นะฮะผมไม่ได้ ต่อขั้วนะฮะขั้วก็ไม่ได้ติดใช่ไหมฮะก็เห็นกันอยู่นะฮะว่าสายเราไม่ได้ต่อขั้วผมแค่จับที่สาย ไฟมันก็ติดแล้ว เนี่ยฮะพอผมปล่อยมันไม่ติดใช่ไหมพอผมสัมผัสที่สายมันก็จะติดขึ้น สังเกตไหมฮะ โอเคไหมฮะ ดูเนี่ย สัมผัสที่สายถึงติดขึ้น เป็นไงฮะ น่าอัศจรรย์ดีไหมฮะเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตในตัวคน ที่มนุษย์เรามี กันอยู่นะฮะ ขอบคุณมากครับ เป็นไงฮะ แค่สัมผัสมันก็ติดแล้วไม่จำเป็นต้องต่อแบตขั้วบวกเลยด้วยซ้ำไป โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับจะทำให้ดูอีกทีนะฮะ